เคยไหมที่ชีวิตเหมือนถูกบังคับให้หยุด ทั้งที่เรากำลังไปได้ดี บางครั้งงานสะดุด บางครั้งความสัมพันธ์พังลงเฉยๆ บางครั้งเราตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้จะเดินต่อทางไหน เธออาจรู้สึกสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ลึกลงไปบางทีนี่อาจไม่ใช่ความวุ่นวาย แต่มันคือเสียงกระซิบจากจักรวาลที่กำลังบอกว่าถึงเวลาเริ่มใหม่ในเส้นทางที่แท้จริงของเธอ วันนี้ Soft Power Space จะพาเธอฟังเสียงที่เงียบที่สุด แต่ลึกที่สุด เสียงที่อยู่ในความว่าง เสียงที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ และพาเธอกลับไปหาทิศทางที่จิตวิญญาณเธอต้องการจริงๆ ก่อนอื่น ขอให้เธอเชื่อว่า การหยุดไม่ได้เท่ากับการล้มเหลว มันคือช่วงเวลาที่ชีวิตพักเพื่อวางแผนครั้งใหญ่กว่า เหมือนคลื่นทะเล ต้องถอยก่อนที่จะซัดเข้ามาแรงกว่าเดิม ชีวิตจะส่งสัญญาณเมื่อเธอหลุดจากเส้นทางของตัวเอง บางครั้งปัญหาที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด คือการผลักจากจักรวาล เพื่อพาเธอออกจากสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับจิตวิญญาณอีกต่อไป งานที่เคยใช่ กลายเป็นทางตัน คนที่เคยอยู่ด้วย กลายเป็นบทเรียน ทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือการปรับทิศ เสียงจักรวาลมักมาในรูปของความเงียบ มันไม่ตะโกน มันไม่เร่ง แต่มันอยู่ในช่วงที่เธอต้องอยู่กับตัวเอง ช่วงที่ไม่มีอะไรชัดเจน ไม่มีใครบอกทาง ช่วงนั้นแหละคือช่วงที่เสียงในใจเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ช่วงชีวิตที่หยุดคือช่วงที่ภายในเธอกำลังขยับแรงที่สุด แม้ภายนอกดูนิ่ง แต่ความเปลี่ยนแปลงภายในเธอกำลังลึกมาก จิตใต้สำนึกกำลังปรับรหัสใหม่ ระบบความเชื่อเก่ากำลังสลาย และสิ่งที่แท้จริงกำลังค่อยๆโผล่ขึ้นมา การฟังเสียงจักรวาลเท่ากับการหยุดเพื่ออยู่กับความรู้สึกในใจ บางทีเธอไม่ต้องเร่งหาคำตอบ แค่ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ฉันต้องการอะไรจริงๆ ถ้าไม่มีใครคาดหวัง ฉันอยากใช้ชีวิตยังไง แล้วอยู่กับคำถามนั้น แบบไม่ต้องรีบตอบ จุดเริ่มต้นใหม่มักมาหลังจากความว่างเปล่า ทุกการเริ่มใหม่ที่แท้จริง มักไม่ได้เริ่มจากแผนที่สมบูรณ์ ทุกการเริ่มใหม่ที่แท้จริง มักไม่ได้เริ่มจากแผนที่สมบูรณ์ แต่มันเริ่มจากใจที่ยอมว่าง และพร้อมจะเดินทางอีกครั้ง ความว่างไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร แต่มันคือพื้นที่ให้บางสิ่งที่แท้จริงได้เกิดขึ้น เธอไม่ต้องกลัวความว่าง เพราะในความว่างนั้นคือจุดเริ่มของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกที่สุดในชีวิต ทบทวนอีกครั้ง ปัญหาคือการปรับทิศไม่ใช่การลงโทษ เสียงจักรวาลที่ดังที่สุดในช่วงที่เธอนิ่ง ช่วงที่หยุด คือช่วงที่จิตวิญญาณกำลังขยับ ฟังความรู้สึก ไม่ต้องรีบหาคำตอบ ความว่างคือสนามพลังใหม่ที่จะเริ่มเติบโต คืนนี้ ลองอยู่กับความว่างดูสักห้านาที ไม่ต้องเปิดเพลง ไม่ต้องดูโทรศัพท์ แค่อยู่กับตัวเอง แล้วดูว่าเธอจะได้ยินเสียงอะไรจากจักรวาลบ้าง ถ้าเธอรู้สึกว่ากำลังอยู่ในช่วงหยุดของชีวิต ฝากแชร์ตอนนี้ให้เพื่อนที่กำลังสับสน และคอมเมนต์ว่าฉันพร้อมฟังเสียงจักรวาลแล้ว แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันไม่ได้หลงทาง ฉันแค่หยุดเพื่อเริ่มใหม่